สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่จะมาจัดการเจ้าเห็ดที่พวกเราไปเก็บกันมานะคะ ไปดูกันเลยว่าจะทำอะไรบ้าง เห็ดพวกนี้นะคะก็จะเป็นเห็ดที่เราจะใช้อบแห้ง เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะเน่าเยอะไหม อันนี้มีหนอนกินนะคะ ขาต้องตัดทิ้ง อืม ตรงกลางนี่นะคะไม่เอานะ เดี๋ยวตรงกลางทิ้งนะคะ อืม มันเน่าแค่ตรงกลางเองอะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์คือตะแกรงนะคะ นี่ใช้ตะแกรงของเครื่องอบแห้งนะคะ ตอนนี้เรามีแดด แล้วก็เอาไปตากแดดเนาะ หั่นนะคะให้ความหนา ประมาณครึ่งเซนนะ เสียดายอะดูที่มันไม่ แกนมันไม่มีเนาะ ชิ้นก็เลยเล็กเลย กุ๊กไก่ลืมนะคะ ทำหลายอย่างจนลืม นี่เห็ดที่แบบว่าหนอนกินไม่ได้ทิ้งนะ ลืมเลยว่าพี่มิกกับน้ำหวานเขาจะกิน เอ่อ เขาจะกิน ซอสเห็ดนะคะ คราวนี้ก็จะมาเลือกแล้ว ในถ้วยนี่ส่วน ส่วนที่ตัดเอาไว้แล้วนะคะ จะเป็นขา จะใช้ขาทำ ขานี้นะคะ มันกรอบจะเอาไว้โรยหน้านะคะ ซอสเห็ด ต้องเลือก เพราะว่าตากแห้งนะคะ ต้องใช้ดอกที่มันใหญ่สักหน่อย ให้มันหมวกมันสูงๆอะเนาะ มันหนาๆสักหน่อย ทำซอสครีมเห็ดนะคะ ต้องใช้สองส่วน ส่วนที่คั่วเอาไว้โรยหน้ากับส่วนที่เอาไปปั่นทำเป็นซอส แล้วเห็ดพวกนี้กุ๊กไก่ไม่ได้ล้างนะคะ ปัดให้สะอาดแล้วก็ใช้ผ้านะคะ ผ้านุ่มๆเช็ดมัน มันค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วอะ ไปทำกินยังไงก็ต้องผ่านความร้อนนะคะ ถ้ากินสดเนี่ยต้องล้างให้สะอาดเลย มาถึงตาพี่เบิ้มของพี่มิก เดี๋ยวอันนี้มันหลุด เช็ดหน้าให้สะอาด ผ้าชุบน้ำหมาดๆ บางทีดำๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่รอยสกปรกนะคะ มันเป็นรอยช้ำ นี่นะคะคือคำแนะนำในการทำความสะอาดเห็ดนะคะ ของคนที่นี่เลย ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดจะไม่ล้างนะคะ ต้องอันดับแรกคือปัดฝุ่นปัดดินออกให้หมดให้สะอาด ก็เช็ดให้เกลี้ยงให้เกลี้ยง อันนี้ก็ไม่ใช่ขี้ดินนะคะ เป็นเศษเนี่ยที่มันช้ำๆเห็นไหมเหนียวๆจากหมวกมันนะ โอ้ยพี่เปิ้มหืมถ้าทอดอร่อยมากเลยเนี่ย จะเอาไว้ทอดดีไหมอ่ะ ถามว่าจะทอดไหมจะกินทอดกันไหมไม่มีใครกินเลยนะคะ แต่แบบเนี้ยหืมทอดนะจะฉ่ำลิ้นมากๆ ไม่อยากตากเลยอ่ะ เก็บไปทอดดีกว่า เดี๋ยวหั่นเตรียมทอดนะคะ <laughs> เอามีดอันนี้มาชอบชอบ ถ้าทอดก็ต้องหั่นชิ้นหนาๆหน่อย หืม จะอันปังแมนก็ไม่ได้เข้มไปนะ นี่นะคะหืมรังผึ้งมันจะออกเอ่อ เขียวๆเหลืองๆเนาะตอนแก่แล้วเนี่ย หอมแต่หอมไม่จัดนะ หมูทอดนี่ฉ่ำลิ้นสุดๆ เอาไว้ทอดดีกว่า น่ากินมากแบบนี้ ขานี่ก็ด้วย หืมขาแข็ง เห็ดผึ้งหวานของเรานะคะ ก็นอนเรียงรายอยู่ในถาด อยู่บนราวตากผ้านะคะ กุ๊กไก่จะใช้ตากพริกแล้วก็เห็ดนะคะ ตอนที่มันมีแดด นี่นี่ข้างล่างเลย สองตะข่ายนะคะ พริกขี้หนู แล้วก็ตรงนี้ก็พริก ในตะกร้านั่นอีก ต่อมานะคะ เราจะมาจัดการ ซอสเห็ดกัน หัวหอมนะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ หวานนะ หวานหอมอร่อยนะคะ คราวนี้กระเทียมนะคะ กระเทียมจะเป็น เอ่อ ใช้ผัดส่วนนี้นะคะ ส่วนที่จะไว้โรยหน้า อันนี้เป็นหม้อเห็ดสำหรับโรยหน้านะคะ อันนี้ซอสครีม ซอสครีมเห็ด เมื่อกี้กุ๊กไก่ลืมนะคะ ส่วนประกอบไม่ได้มีแค่เห็ดนะคะ มีมันฝรั่งด้วยนะ ปกติมันฝรั่งจะต้องใส่เยอะกว่านี้นะคะ บ้านเราหมด ใส่เห็ดเต็มๆเลยอ่ะ พี่นิกบอก เอ่อ มันฝรั่งเนี่ยใส่ให้มันข้นเนาะ ใส่เห็ดน้อยๆมันเปลือง เห็ดมันแพงกว่ามันฝรั่ง แต่ของเราอ่ะ <laughs> เห็ดเพียบเต็มที่นะคะ สีเหลืองแล้ว จะใช้น้ำซุปไก่นะคะ เบาแก๊สแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวระเบิดนะคะ ใส่น้ำซุปไก่ ค่อยๆเติมลงไป ใส่เกลือแค่เล็กน้อยนะคะ เมื่อหัวหอมสุกหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดกับมันฝรั่งลงไป ถ้าใช้เห็ดแก่ๆนะ หรือเห็ดแห้งนะคะ จะหอมมากๆเลย สูตรนี้นะคะ ใช้ทำซอสเห็ดได้ทุกเห็ดเลยนะ บางคนก็ทำกับเห็ดแชมปิญองนะคะ แม่บางครั้งแม่ก็ทำกับเห็ดแชมปิญอง บางทีก็ผสมกันลงไปด้วยกับเห็ดผึ้งนะ สองเห็ดเลย และก็ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ เห็ดเริ่มยุบแล้ว คราวนี้ก็ปิดฝานะคะ ให้เดือด ให้เดือดสักประมาณ สิบนาที สิบห้านาทีนะคะ ก็ปิดแก๊สนะคะ หอมมากเลยอ่ะ อืม รอให้เย็นนะคะ แล้วก็จะเอาไปปั่น ตัวช่วยขั้นเทพของเรานะคะ ที่จะทำให้มันเย็นเร็วขึ้นก็คือพัดลม ดีนะเนี่ย ไม่ใช่หน้าหนาว ไม่งั้นมีขนลุก <laughs> ระหว่างนี้นะคะ กุ๊กไก่ก็จะใส่เนยลงไป เนยเค็มเนยจืดได้หมดนะคะ แต่ใส่เนยจืดนะ เพราะว่าซุปไก่นะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วบ้าง ปกติเนยนี่นะคะ จะใส่ตอนที่ เอ่อ เอาไปปั่นแล้ว แล้วก็ ให้เดือดอีกทีนะคะ แต่กุ๊กไก่จะให้อันนี้มันเย็นเร็วนะ ก็ใส่เนยลงไปนะคะ มันจะได้เย็นเร็วขึ้น เมนูนี้นี่แบบ อืม หัวป่วนดีจริงๆ คนที่นี่นะคะ ชาวอิตาเลียนจะไม่ เอาเนยไปผัดนะคะ จะไม่เอาเนยใช้แทนน้ำมันนะคะ เขาจะใช้เนยละลายแบบนี้ เพราะว่ามันจะคงความหอมของเนยไว้ได้มากกว่า เขาจะใช้น้ำมันมะกอกผัดทุกอย่างนะคะ เนยเนี่ยจะละลายลงไปทีหลังเสมอ นี่นะคะ ปั่นเป็นครีมแบบนี้นะคะ แล้วก็เทกลับใส่ลงไปในหม้อ เดี๋ยวจะต้องเติมน้ำซุปไปหน่อยหนึ่งนะคะ นิดเดียวเท่านั้นนะ คราวนี้ก็ ตั้งไฟให้พอเดือดนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟเลย เว้ย <laughs> เริ่มเดือดอีกรอบแล้วนะ มันจะเป็นแบบลาวาเลยนะคะ น่ากลัวมากอะเวลามันเดือดตอนนี้ดูนะ บุ๋ง บุ๋ง คราวนี้ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เออ พอแล้ว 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 รู้แล้ว ขนมปังย่างร้อนๆนะคะ กินกับซอสเห็ด อืม โอเค อร่อยปะ
Mm. No.
อร่อยไหม
Mm.
Sempre. เมียไม่กินนะ
Mm.